สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ NeoPharmazz Channel กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Pokemon Master EX นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ Sync Pair ตัวใหม่ที่จะเข้ามานะครับ โดยเริ่มจากตัวที่จะเข้ามาเป็นระดับแรกก่อนเลย นั่นก็คือ Serena กับเกโคงะนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเกโคงะธรรมดาเนาะตัวสีน้ำเงินนะครับ ส่วนอีกตัวนะครับที่เป็น shiny เกโคงะเนี่ยจะเป็นของอ่าอีกคนหนึ่งนะครับก็คือคามนะฮะวันนี้เรามาพูดถึงเกโคงะของ Serena ก่อนนะครับ เริ่มจากอ่า role นะฮะตอนนี้ก็จะเป็นสาย tech ธาตุน้ำนะครับ แพ้ธาตุไฟฟ้า ก็จะเข้ามาในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับอ่าเริ่มจาก stat นะครับ อันนี้ที่เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนาะสี่ร้อยหกสิบแปด ก็ถือว่าโอเคนะ ลองมาดูที่เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ โอ้โห อันนี้ก็คือถือว่าตีแรงแรงใช้ได้นะครับ อ่า แล้วก็ด้วยความที่ตัวนี้นะครับเป็น Master Sync Pair นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องมี Master Passive Skill ครับ นั่นก็คือ Kalos Spirit นะครับ อ่า ซึ่งชื่อลงท้ายด้วย Spirit นี่แปลว่ามันจะเป็น Passive ที่จะเน้นไปทางด้านของสายเวทนะครับ ก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมเราทุกตัวเลยนะครับ เริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า แล้วก็ได้รับความเสียหายทางเวทเนี่ยลดลงเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยหากเราจัดทีมที่มีธีมของภูมิภาคคาร์ลอสเหมือนกันมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ Passive Skill อันนี้ก็จะยิ่งส่งผลมากขึ้นเท่านั้นนะครับ โดยสูงสุดเนี่ยจะทำให้เพิ่มพลังโจมตีของทั้งทีมเราเนี่ยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ลดความเสียหายทางด้านเวทมนต์เนี่ยสูงสุดถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าเป็น passive ที่สุดว้าวมากๆนะครับ ต่อมานะครับเรามาดู passive ปกติของตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจุดเด่นของเขาก็คือเขาเนี่ยจะสามารถเป็นได้ทั้งธาตุน้ำและธาตุมืดนะครับ โดยขึ้นอยู่กับว่าเขาจะใช้ move ประเภทอะไรนะครับ มันจะมีความสามารถที่คล้ายๆกับ ability Potion นะครับ ซึ่งเป็น ability ประจำตัวของโปเกมอนตัวนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็น passive ถ้าเกิดว่าตัวนี้มี sync move เป็นธาตุน้ำนะครับอ่าถ้า sync move เป็นธาตุน้ำ passive จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า sync move เปลี่ยนเป็นธาตุมืดนะครับ passive skill จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เราเริ่มดูจาก passive ของธาตุน้ำก่อนนะครับ passive อันแรกนะครับจะชื่อว่า Dashing Dark Transformation นะครับ ก็คือเมื่อตัวเนี้ยใช้ธาตุโจมตีประเภทมืดเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นอ่าฟอร์มประเภทมืดเนาะ แล้วก็อ่า passive ที่สองครับก็คือ no quarter นะครับ มันจะทำให้ท่าไหนเนี่ยที่มันโจมตีหลาย ๆ ครั้งเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นโจมตีด้วยจำนวนครั้งที่มากที่สุดอย่างแน่นอนนะครับ อย่างตัวเนี้ยมันมีท่า Water Shuriken ถูกไหมอ่าเป็นท่าที่จะสุ่มโจมตี สองถึงห้า ครั้งนะครับอ่าเมื่อใส่ Passive No Quarter เนี่ย มันจะทำให้ท่า Water Shuriken เนี่ยโจมตี ห้า ครั้งอย่างแน่นอนนะครับ มันจะไม่มีการสุ่มเลยนะฮะ ส่วน Passive อันที่ สาม นะครับ ก็คือ Unfortunate Strike เก้า นะครับ ก็จะเป็นความสามารถที่มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ที่จะลด stat ของศัตรูนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งโดยสุ่มนะครับ ก็สุ่มระหว่าง Attack อ่า Defense นะครับ Special Attack Special Defense Speed นะครับ Accuracy หรือ Evasiveness นะครับ ก็คือลดอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนหนึ่งระดับนะครับแบบสุ่ม แล้วถ้าเกิดว่าถ้าโจมตีของเขาเป็น Multi Strike Effect นะครับ ก็จะคิดการลด stat เนี่ยตามจำนวนครั้งที่โจมตีศัตรูด้วยนะครับ ถ้าพูดแล้วงงพูดภาษาคนง่ายๆก็คือ ไอ้ท่า Water Shuriken เนี่ยมันโจมตี สองถึงห้า ครั้งใช่ไหม และด้วยความสามารถของ No Quarter เนี่ยทำให้ท่า Water Shuriken เนี่ยโจมตี ห้า ครั้ง แล้วในแต่ละครั้งที่มันใช้เนี่ย มันจะลดไอ้ stat พวกเนี้ยแบบสุ่มนะครับ ลด ห้า ครั้งก็ลด ห้า ทีอะครับว่าง่ายๆนะครับ สมมติว่าในการโจมตี ห้า ครั้งของเขาเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะสุ่มลด อาจจะเป็นลด Attack สาม ระดับหรืออ่า Speed อีก สอง ระดับอย่างเงี้ย ก็คือจากการโจมตี ห้า ครั้งใช่ไหม หรืออาจจะสุ่มลด Defense สอง Special Attack สอง หรืออะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะสุ่มครับ แล้วด้วยความที่มันคิดผลการลด stat ถึง ห้า ครั้งทำให้ตัวนี้เป็นสายเทคสายลด stat อีกตัวที่โคตรโกงครับ เรียกได้ว่าโกงกว่าการมี ability Unfortunate เก้าซะอีกนะครับ อันนี้คือ Unfortunate Strike เลยนะครับ ก็เออ ความสามารถเนี่ยดูสมกับเป็น Master Fair ดีนะ อันนี้ก็คือเป็น Passive Skill ของกรณีที่ตัวนี้เป็นธาตุน้ำนะครับ ทีนี้เรามาดูกรณีที่ตัวนี้เป็นธาตุมืดกันบ้างครับ อ่า เริ่มจากอันแรกเนาะ Wondrous Water Transformation นะครับ ก็คือเมื่อตัวนี้ใช้ธาตุโจมตีเป็นธาตุน้ำเนี่ย ก็จะเปลี่ยนไปอีกฟอร์มหนึ่งนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือ Staggering สอง ครับ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูติดชะงักครับผม อ่า แล้วก็อันนี้อันที่สามนะครับก็คือ Discombobulate เก้า ครับ ก็คือมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดความแม่นยำของศัตรูที่ถูกโจมตีนะครับหนึ่งระดับแน่นอนนะครับ ซึ่งถ้าโจมตีประเภทมืดของเขาเนี่ยก็มีอยู่ท่าเดียวก็คือ Brutal Swing ครับ เป็นท่าโจมตีหมู่ด้วยนะครับอ่าเป็นท่าโจมตีหมู่นะครับ แล้วก็คือลดความแม่นยำศัตรูนะครับ เท่านั้นไม่พอมีโอกาสทำให้ศัตรูติดชะงักอีกต่างหากเรียกว่าโคตรจะ disrupt ละครับ <laughs> ป่วนศัตรูสุดๆครับ ก็ทำให้ตอนนี้อ่ามีความหลากหลายในการเล่นอย่างมากนะครับ เลือกได้ว่าจะเป็นสายลด stat อย่างหนักนะครับ หรือว่าจะเป็นสาย disrupt ศัตรูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดชะงัก หรือการที่ทำให้ศัตรูโจมตีเราไม่ค่อยโดน อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะเรามาที่ move กันบ้างนะครับ move สองท่าแรกเราพูดไปแล้วเนาะสำหรับ Water Shuriken กับ Brutal Swing นะครับอ่ะส่วนต่อมานะครับก็คือท่า Buddy Move ครับ มีชื่อว่า B Quick Attack นะครับ โอ้เป็นท่าที่ power ค่อนข้างสูงใช้ได้เลยครับ power ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เป็นท่าโจมตีเดี่ยวเนาะ แล้วก็ใช้ได้ สอง ครั้งนะครับ โดยเงื่อนไขของการใช้ท่านี้ก็คือ เราจะต้องออกท่าโจมตีศัตรูให้ครบ สิบ ครั้งนะครับ โดยนับรวมทั้งทั้งทีมเราเลยนะครับ ก็คือเมื่อไหร่ที่ทีมเราเนี่ยโจมตีศัตรูครบ สิบ ครั้งเมื่อไหร่นะครับอ่าโจมตีศัตรูครบ สิบ ฮิตนั่นแหละว่าง่ายๆนะครับ Buddy Move ท่านี้ก็จะทำงานนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ โดยเมื่อใช้งานมาแล้วเนี่ยก็จะ deactivate ไปนะครับ แล้วก็ต้องโจมตีศัตรูให้ครบ สิบ ฮิตต่อนะครับ โดยผลของท่านี้นะครับ ก็คือท่านี้จะโจมตีโดนศัตรูอย่างแน่นอนนะครับ never miss นะฮะ แล้วก็จะลด Defense และ Special Defense ของศัตรูตัวนั้นอย่างละ สอง ระดับเลยนะครับ และก็จะลดอ่า Type Rebuff นะครับ ถ้าเกิดว่า Sync Move ของตัวนี้เป็นธาตุน้ำนะครับ ก็จะลด Type Rebuff ประเภทน้ำหนึ่งระดับนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า Sync Move เราเนี่ยเป็นประเภทมืดอ่าท่าเนี้ยก็จะลด Type Rebuff ประเภทมืดของศัตรูหนึ่งระดับ งงไหม คือเอาง่ายๆก็คือตัวเราเป็นประเภทอะไร มันก็จะลด Type Rebuff ของศัตรูประเภทนั้นนะครับ ตาม Sync Move ของเรา นะฮะ อันนี้นะครับ ใครยังไม่เข้าใจเรื่องของ Type Rebuff กลับไปที่patch ฮาโลวีนนะครับ ผมจะไม่อธิบายซ้ำแล้วนะ อ่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ครับยังทำให้ Sync Move cooldown ของเราเนี่ยลดลง หนึ่ง แต้มด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่ม speed ให้กับทีมเราทั้งสนามเลยนะครับ สาม ระดับ อ่ะ เผื่อใครงงก็สรุปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือเป็นท่าที่จะลด พลังป้องกันศัตรูเนาะเพิ่ม speed ให้กับเราทั้งทีม ลด Sync Move cooldown ให้ตัวเองนะครับ แล้วก็ ทำให้ type rebuff ของศัตรูเนี่ยถูกลดลงนะครับ ตามธาตุของ Sync Move เราเนาะ อ่าถ้าเราเป็นมืดก็ลดธาตุมืดศัตรูเนาะถ้าเราเป็นน้ำเราก็ลดธาตุน้ำของศัตรูว่าง่ายๆนะครับ แล้วก็ท่าที่ สี่ ครับก็เป็นท่า buff ที่ชื่อว่า Glory of Tomorrow นะครับอ่า อันนี้เหมือนว่าใน อินโฟกราฟิกของอ่า Absolutely เนี่ยเขาจะเสีย Move Gauge ด้วยนะครับ แต่อันนี้ไม่เห็น อ่าพูดถึงเรื่อง Move Gauge เท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน เนี่ยคือในอินโฟกราฟิกเนี่ยท่าเนี้ยเห็นไหม มันมีการใช้ Move Gauge สองช่องด้วยนะครับ อ่าแต่ไอไอเนี่ย กลับไม่มีนะ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูอัปเดตจริงๆในตัวเกมแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ที่แน่ๆคือท่าเนี้ยใช้ได้แค่ครั้งเดียว นะครับ ซึ่ง ผลของท่านี้ก็คือจะเพิ่ม Attack ให้กับเราเนี่ย หมายถึงให้กับตัวเองนะครับ สอง ระดับ แล้วก็เพิ่ม Special Attack ให้ตัวเองด้วย สี่ ระดับนะฮะ แล้วก็ เพิ่ม Critical Hit Rate นะครับ ให้กับตัวเอง สาม ระดับนะครับ อ่า มันจะเพิ่มแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นะครับ คือตัวเนี้ย เหมือนจะดีไซน์ออกมาให้เน้นใช้ท่าโจมตีเวท นั่นก็คือ Water Shuriken เป็นหลักนะครับ อ่า ก็คือ passive ของเขาเนี่ยก็เน้นไปทางสายเวทด้วยถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยยังไงก็ อ่าถ้าเล่นไปทางสายเวทเนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นกว่านะครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนไปเล่นสายอ่าสายกายภาพอย่าง Brutal Swing เอาไว้ป่วนศัตรูก็ได้นะครับ ก็ไม่ผิดอะไร แล้วก็ Sync Move เนาะก็ตามธาตุเนาะถ้าถ้าเป็นธาตุมืดก็จะเป็นอันนี้นะครับ ก็ Sync Move ก็เป็นธาตุมืดไปนะครับ เป็นแล้วก็สังเกตว่ามันจะเป็นธาตุกายภาพนะครับ ถ้าเป็นอ่าถ้าตัวเราเป็นธาตุน้ำเนี่ย Sync Move ก็จะเป็นธาตุน้ำแล้วมันก็จะเป็นสายเวทด้วยนะครับ นี่คืออ่าจุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีเงื่อนไขในการเพิ่มความแรงของท่าโจมตีท่า Sync Move นะครับ เหมือนกันก็คือยิ่ง stat ของศัตรูนะครับ ถูกลดมากเท่าไหร่ Sync Move ของเรายิ่งแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ธาตุน้ำหรือธาตุมืดก็ตามนะครับ ให้โฟกัสคำว่า target stat นะครับ stat เติม S ด้วยแปลว่าทุก stat ของศัตรูเลยที่ถูกลดระดับนะครับ จะถูกคิดเป็นพลังโจมตีของท่า Sync Move ทั้งสิ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องพยายามใช้ท่า Water Shuriken นะครับ แล้วก็พยายามสแปมลด stat ของศัตรูเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะทำให้ Sync Move แรงขึ้น และผมว่าแรงสะใจแน่นอนนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดู Sync Grid กันนะครับอ้อ ก่อนจะไปที่ Sync Grid นะครับ สังเกตในด้านของ theme skill นิดนึงนะครับ ปกติจะไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่นะครับ ที่ให้ดูเรื่อง theme skill เพราะว่า จะสังเกตว่า เขามีทั้ง main character และก็แชมเปี้ยนนะครับ ก็คือตามที่เราได้พูดคุยไปในด้านของอัปเดตข่าวสารนะครับว่า อัปเดต patch ไอเวอร์ชันสองจุดสองเจ็ด เนี่ย มันจะมาพร้อมกับเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ Neo Champion นะครับ เหมือนกับเป็นคอนเซปต์ว่า อ่าเทรนเนอร์คนอื่นๆเนี่ยที่มีศักยภาพมากพอก็สามารถเป็นแชมเปี้ยนได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบแชมเปี้ยนประจำภูมิภาคที่เราคุ้นเคยกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พวก main character อะไรต่างๆเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นแชมเปี้ยนได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสังเกตว่า theme skill ของเขาเนี่ยมีทั้ง main character แล้วก็แชมเปี้ยนอยู่ในโทนเดียวกันเลย นะครับ ก็รอดูกันต่อไปเนาะว่าอนาคตเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ Neo Champion เนี่ยจะมีใครมามีโอกาสเป็นแชมเปี้ยนเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ โอเค เรามาที่ Sync Grid กันดีกว่านะครับ อ่ะ เราจะเริ่มจากหนึ่งทับห้าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะมีถึงแค่สามทับห้าเนาะโอเค เริ่มจากหนึ่งทับห้านะครับ ถ้าอัพทุกช่องเนี่ยจะเป็นยังไง อ่ะ เมื่อเราอัพ Sync Grid นะครับที่หนึ่งทับห้าครบทุกช่องนะครับ พบว่า Energy เหลืออยู่เจ็ดแต้มนะครับ เพราะฉะนั้นอัพได้แน่นอนนะครับ แต่สังเกตไหมว่าหนึ่งทับห้าเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากครับ นอกจากเรื่องของการ เพิ่มพลังโจมตีและเพิ่ม stat นะครับ มีสีเหลืองโผล่มาเดียวคือ Unflappable นะครับทำให้ตัวเราเนี่ยไม่ติดชะงักนะครับ ซึ่ง เอามาทำไม <laughs> นะครับ คือตัวนี้ไม่ได้เอามาแท้งหรือเอามาอะไรนะครับ แล้วก็ ต่อให้เราซวยติดชะงักจริงๆเนี่ย เราก็สามารถรีเกมใหม่ได้อยู่ดีนะครับ มันเลยเป็นที่ เออ คนไม่ค่อยนิยมอัพกันนะ เอา เอา Energy กับ Sync Off ที่เราเสียเนี่ย ไปใช้กับอันที่มันเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีน่าจะคุ้มค่ากว่า นะสำหรับใครที่งงว่า เอ้ย ไอพวก Unflappable หรือพวกการลด stat ก็ดีนะครับ แต่ มันมันไม่ได้เป็น point หลักในการอัพ Sync Grid เนาะ point หลักเนี่ยควรจะไปเพิ่มในด้านของพลังโจมตีไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวทำ damage เนาะ เอาละทีนี้เรามาดูที่สองทับห้าครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากสายบนนะครับ มี Rain Immunity ครับ ก็ ทำให้ อ่าตัวนี้นะครับ ไม่โดน Status Condition เมื่ออยู่ในฝนนะครับ อ่า แล้วก็ Refreshing Rain เนาะเพิ่ม เอช พี เมื่ออยู่ในฝนนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็น grid grid ทีมฝนนั่นแหละนะครับ แล้วก็มี Water Shuriken Power บวกหนึ่งตรงนี้นะฮะ ทีนี้มาดูขวาบนครับ ก็มี Water Shuriken Power บวกหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็มี Move Gauge Refresh ตรงนี้ครับ อ่าสำหรับสายต่อเนื่องนะครับ ก็น่าสนใจแล้วก็มี Sync Move Power บวก ยี่สิบห้า นะครับ ตรงนี้ อ่า ก็จะมีทั้ง สอง จุดเลยนะครับ ที่สองและห้าก็คือตรงขวาบนและก็ซ้ายล่างนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ซ้ายล่างต่อนะครับ นอกเหนือจาก Sync Move Power บวก ยี่สิบห้า ตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะมี อ่า Brutal Swing Flabbergast ก็คือทำให้ท่า Brutal Swing เนี่ย มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติด Confuse นะครับผม แล้วก็ Foul Fighting ห้า ครับ ก็คือทำให้ท่าเนี่ย เมื่อโจมตีศัตรูที่ติด Confuse นะครับ Flinching หรือว่าติด trap เนี่ย พลังโจมตีจะแรงขึ้นนะครับผม มันก็ก็คงจะ combo กันแหละนะครับ ระหว่าง Flabbergast กับ Foul Fighting นะฮะ แล้วตัวเนี้ยก็คือมันมี passive ที่มีโอกาสทำให้ศัตรูติดชะงักด้วยเนาะเมื่อใช้ท่าประเภทมืดนะครับ อ่า ต่อมาครับมาดูที่ขวาล่างเนาะก็จะเป็น Umbral Healing ครับ ก็คือ อ่า เมื่ออยู่ในโซนมืดนะครับ ก็จะเพิ่ม เอช พี ให้ตัวเองเนาะแล้วก็ Umbral Acceleration สอง ก็จะทำให้ Move Gauge วิ่งเร็วขึ้นเนาะเมื่ออยู่ในโซน Dark Zone นะครับผม แล้วก็มี Trainer Move เอ็ม พี Refresh สอง อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ก็ทำให้ท่า Glory of Tomorrow เนี่ย มีโอกาส เอ็ม พี เด้งขึ้นมานะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ ต่อมาครับเรามาดูสามทับห้านะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณโฟกัสเลยก็คือ ช่องบนกับช่องล่างครับ จะสังเกตว่า Sync Move Power เนี่ยบวกทีเดียวถึง ห้าสิบ เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็เสีย Energy เพิ่มขึ้นเนาะอ่ะถ้าเทียบกันกับอันเนี้ยใช่ไหมที่เป็น Sync Move Power บวก ยี่สิบห้า นะครับ เสีย Energy ห้า แต้มนะครับ แต่ว่า Power เนี่ยได้บวก ยี่สิบห้า ในขณะที่อันเนี้ยนะครับที่อยู่ข้างบนกับข้างล่างเนี่ย มันเป็น Power บวก ห้าสิบ นะครับ เสีย Energy เจ็ด เท่านั้นเองนะครับ ก็คุ้มค่ากว่าถูกไหม แต่ว่าต้องรอ Move Level สามสิบห้าเนาะถึงจะอัพได้นะครับ เรามาดู Sync Gauge ช่องอื่นๆบ้างครับ ผมเริ่มจากสายบนก่อนกันก็คืออันนี้ครับ Water Shuriken Rainy Mind Blowing Strike ครับ ชื่อโคตรจะยาวเลยครับ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะลด Special Defense ของเป้าหมาย หนึ่ง ระดับนะครับ เมื่อตัวนี้โจมตีท่านี้ได้สำเร็จขณะที่อยู่ในฝน อ่า ง่ายๆก็คือมันจะทำงานก็ต่อเมื่อสภาพอากาศฝนนะครับทำงาน และก็หากว่าถ้าโจมตีเป็น Multi Strike Effect เนี่ย ก็จะทำงานตามจำนวนฮิตด้วย พูดง่ายก็คือ ทุกครั้งที่โจมตีเนี่ย ไม่ว่าจะฮิตไหนก็ตามมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะลด Special Defense ของอีกฝ่ายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อคุณใช้ท่า Water Shuriken เนี่ย มันโจมตี ห้า ทีใช่ไหม มันก็คิด สามสิบเปอร์เซ็นต์คูณ ห้า ครั้งอะ ว่าง่ายๆนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ ก็คือ Power Play ครับ ยิ่ง stat ของศัตรูเนี่ยถูกลดเยอะเท่าไหร่ Sync Move ยิ่งแรงขึ้น อ่า คือ Sync Move ของเขาเนี่ย มันก็มีเงื่อนไขเพิ่มพลังโจมตีตาม stat ที่ถูกลดอยู่แล้วใช่ไหม ยังมี Power Play มาเสริมอีกครับ โอ้โห จะแรงหนักไปไหนครับ ถูกใจสาย Sync Nuke แน่นอนครับสำหรับ Power Play นะครับ ต่อมาครับ มาดูขวาบนครับ ก็จะมี Soften Up เนาะก็คือเรื่องของ Critical นะครับ เมื่อใช้ท่า Sync Move จะไม่โดน nerf นะครับ อ่าว่าง่ายๆ เพราะว่าปกติเวลาใช้ Sync Move เนี่ย Critical Hit Rate มันจะเหมือนโดน nerf ไปหนึ่งระดับนะครับ แต่ว่าด้วยการมาของ Soften Up เนี่ย หายห่วงเรื่องการโดน nerf ครับ ต่อมาก็คือ Furious Brain นะครับ ก็คือยิ่ง Special Attack ของเราเนี่ยถูก buff มากเท่าไหร่ ถ้าโจมตีปกติของเรายิ่งแรงขึ้นนะครับ ก็ไม่ใช่ Sync Move เนาะ ต่อมาครับมาดูที่ขวาล่างแล้วกันนะครับ เริ่มจากอันนี้ครับ Brutal Swing Defense Crush เก้า ก็คือลด Defense ของศัตรูนะครับ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็อันนี้ครับ Trainer Move Power Combo เก้า ก็คือเมื่อใช้ท่า buff ท่าที่ สี่ เนี่ย จะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะอ่าได้ buff Physical Move Next Effect และ Special Move Next Effect หนึ่ง ระดับนะครับผม อ่า แล้วก็มาดูซ้ายล่างครับ ก็จะมี Brutal Swing นะครับ Super Duper Effective เก้า ก็คือหากใช้ท่านี้นะครับ โจมตีศัตรูที่แพ้ทางเนี่ย พลังโจมตีก็จะยิ่งแรงขึ้นไปอีกนะครับ และก็อันสุดท้ายก็คือ Move Gauge Refresh เก้า ของ Brutal Swing นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ที่จะได้ Move Gauge คืนมา หนึ่ง ช่องนะครับ เมื่อใช้ท่านี้เนาะ สรุปก็คือสายไฮไลท์ของตัวนี้เลยนะครับ โอ้โห ไม่รู้จะไฮไลท์ตรงไหนนะเต็มไปหมดเลยครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ถ้าเป็นสาย Sync Nuke เนี่ย ต้อง power play ครับ อ่ะ เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน ถ้าเป็นสาย Sync Nuke นะครับ คงต้องเล่น power play อย่างแน่นอนนะครับ อ่า แล้วก็เรื่องของการลด stat นะครับ คุณอาจจะเน้นไปทาง Water Shuriken นะครับ ส่วนท่านี้ผมมีความคิดว่าอาจจะไม่จำเป็นมากนักนะ เพราะว่าเดิมทีเนี่ย passive ของเขามันก็ลด stat ทุกอย่างอยู่แล้ว ถูกไหมไอ้ท่าเนี้ยไม่ใช่ อ่าของประเทศน้ำนะครับ เนี่ย Unfortunate Strike อ่ะมันลด Special Defense อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่ามันสุ่มเนาะอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่า ความสามารถที่โคตรจะเยอะนะครับ แล้วก็มีกิจที่เอื้อไปในทางทีมฝนหรือทีมโซนมืดนะครับ โซนความมืดหรือก็คือ Dark Zone เนี่ย ให้อ่าทำให้ตัวเนี้ยมีอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรนะครับ แถมมี Sync Move Power บวกห้าสิบมาให้ด้วยนะฮะ ก็อ่ะใครใครใครชอบแบบไหนก็เลือกได้นะครับ ทีนี้ถ้าผมจะลองอัพใช่ไหม สมมุติจะเล่นสาย Sync Nuke เนี่ย อย่างที่บอกเนาะก็คือ power play ต้องอัพนะครับ เผลอๆเนี่ยข้างทางเนี่ยมี Sync Move Power ห้าสิบ อัพระหว่างทางได้ด้วยนะครับ อ่ะที่เหลือจะอัพอะไรดีนะฮะ ผมอาจจะอ่ะโฟกัสไปที่ข้างล่างนะครับ ก็คือมันมีอันนี้มาใช่ไหม ทีเนี้ยมันก็อาจจะมีประเด็นว่า เออจะเอา Brutal Swing มานะครับ เพื่อที่จะผ่านอันนี้นะครับ แต่มันยังไงก็ต้องอัพนะเนาะคือถ้าคุณไม่เอาขาเนี่ยยังไงคุณก็ต้องเอาอีกขาหนึ่ง ซึ่งก็จะเป็นอ่า defense cut ใช่ไหม แต่เราจะเอา defense ไปทำไมเนาะในเมื่อ เราก็ Water Shuriken ไม่ดีกว่าเลยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติเอาขาข้างนี้ใช่ไหม แล้วก็อ่ะ Brutal Swing Flabbergast ช่วยได้นะครับ อ่ะเราอัพผ่านทางนี้เพื่อที่จะเอา Sync Move Power บวก ยี่สิบห้า อีกนิดนึงนะครับ แล้วก็จะทำให้ยังเหลือ Energy อีก สาม นะครับ อัพอะไรดี อันนี้มันเสียเท่าไหร่วะ สาม นะครับ อ่ะ เอา เอามาเพิ่มให้กับ Buddy Buddy Quick Attack ก็ได้นะครับ หรือเน้นถ้าคุณจะเน้น Water Shuriken ก็ Water Shuriken ไปเลยก็ได้นะครับ หรือถ้าคุณอยากจะเน้น Brutal Swing ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณจะเลือกเลยครับ แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมเอา Water Shuriken ดีกว่า เพราะว่าถ้า Buddy Move มันใช้แค่ สองทีถูกไหม จะไปอัพ power ให้มันเปลืองทำไมเอา Water Shuriken ไม่คุ้มกว่าเลยนะอ่ะถ้าเป็นผมอัพก็ที่สามทับห้าก็คงจะประมาณนี้นะครับ ก็คือ Sync Nuke จ๋าๆไปเลยนะครับ แล้วก็อาจจะเน้นไปทางอื่นบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ไอ้กิจฝนกิจอะไรเนี่ยช่างหัวมันนะฮะ เราเน้นแรงอย่างเดียวพอ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้นะฮะ กับเกโคงะของ Serena นะครับ เป็น champion uniform นะครับ ถ้าชอบก็รอสอยกันได้เลยนะครับ วันที่ สามสิบ นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะ สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ อย่างคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับ และอย่างสร้างสรรค์นะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์แบบนี้อีกก็กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็ได้นะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ สำหรับคลิปหน้านะครับ ตัวต่อไปว่าจะเป็นตัวอะไรนะฮะ กับ part ของการวิเคราะห์ Sync Pair แบบนี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ